สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวมังงะเรื่องเคนอิจิลูกแกะพันเสือนะครับ เป็นมังงะตั้งแต่ยุค สองพัน ต้นๆนะครับ สองพันสอง ถึง สองพันสาม นะครับ อันนี้เป็นเล่มลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่ของไทย ถ้าของไทยจะเป็นของวิบูลย์กิจนำเข้ามานะครับ เล่มนี้คือผมประมูลมาจาก Yahoo Japan นะครับ นี่นะครับ ที่แปลมาคือเขาขอบคุณที่ผมประมูลเล่มนี้มานะครับ เล่มนี้ที่ผมต้องประมูลเพราะว่ามีลายเซ็นของผู้แต่งเรื่องนี้อยู่นะครับ นี่นะครับ ลายเซ็นของผู้แต่งเรื่องนี้คุณมัตสึเอดะชุนนะครับ เป็นลายเซ็นสดเลยครับ นี่ครับยังเห็นรอยหมึกทะลุมาอีกหน้าเลยครับ เป็นการ์ตูนอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกมากนะครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ ก็คือพระเอกของเราพระเอกชื่อชิราม่าเคนอิจินะครับ เป็นเด็กนักเรียนเรียนดีเด็กเรียบร้อย แต่ว่าโดนเพื่อนในโรงเรียนกับเพื่อนในชมรมแกล้งนะครับ ซึ่งคนที่มาช่วยพระเอกไว้ก็คือนางเอกของเราชื่อว่ามิอุนะครับ นางเอกได้มาช่วยพระเอกที่โดนแกล้งแล้วก็ได้พาพระเอกไปที่บ้านของตัวเอง เพื่อได้ไปเรียนรู้วิชาการต่อสู้นะครับ นี่นะครับ อาจารย์ที่ได้สอนพระเอกเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ก็จะมีคาราเต้ กังฟู ยูยุตสึของญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าออกเสียงอย่างนี้ไหม แล้วก็มวยไทย แล้วก็ศิลปะการต่อสู้เกี่ยวกับการใช้อาวุธนะครับ อันนี้จะเป็นคุณปู่หรือคุณตาของนางเอกนี่นะครับ เนี่ยเป็นผู้เฒ่าที่เก่งที่สุดแล้วครับในบรรดาทั้งหมดนี้ นี่นะครับ นี่เป็นเนื้อหาภายในเล่มคร่าวๆนะครับ นี่จะเป็นของเล่มญี่ปุ่นนะครับ เรื่องนี้ก็จะมีความเป็นวับวับแวมแวมโป๊หน่อยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้นะครับ นี่ครับ บ้านของนางเอกก็จะเป็นโรงฝึกนะครับ พระเอกก็จะไปฝึกวิทยายุทธที่นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมแนะนำให้หามาอ่านเลยนะครับ เนื้อเรื่องคือสนุกมาก ฉากต่อสู้อะไรก็ถือว่าดีมากนะครับ ผมเขียนออกมา หรือมีเป็นเมะก็ได้นะครับ แต่ว่าเมะน่าจะหาดูยากแล้วครับ มีเป็นเมะภาคไทยด้วย ก็ขอจบการรีวิวกันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เล่มต่อไปผมจะเอาเอ่อเรื่องไหนมารีวิวก็รอดูกันได้นะครับ ขอบคุณครับ